คดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้นในประเทศไทยอะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าผู้ที่ประสบเหตุแล้วเสียชีวิตถูกฆาตกรรมแยกอวัยวะคือหนุ่มชาวรัสเซียนะคะคือนายมิคาเอล เอมิเลนอฟแม่เขาว่าติดต่อไม่ได้ถึงขั้นบินจากรัสเซียมาที่เมืองไทยนะคะมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามหาลูกชายวัย30 ปีให้หน่อยหลังจากหายตัวไปที่เมืองไทยเบาะแสที่แม่ให้ก็คือว่าก่อนที่ลูกจะหายตัวไปลูกชายถูกเพื่อนสัญชาติเดียวกันส่งข้อความมาขู่ให้ใช้หนี้เป็นเงิน 120,000 ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 3,700,000 บาทแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจอะไรซึ่งตัวนายมิคาเอลนะก่อนเขาจะหายตัวไปเขามีการแจ้งความเอาไว้แล้วเมื่อวันที่ 8 มกราคมว่าเขาโดนข่มขู่ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็เลยแกะร่องรอยเบาะแสค่ะพิกัดสุดท้ายที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะคะคุณผู้ชมภาพสุดท้ายวันที่ 7 มกราคมพบว่าเขาเดินออกจากโรงแรมที่พัก ก็ดูแล้วปกตินะคะ เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตและหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับมาที่โรงแรมนี้อีกเลยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยขยายผลต่อไปยังพื้นที่ใกล้เคียงนะคะจนกระทั่งพบว่าตัวมิคาเอลเนี่ยเสียชีวิตแล้วและถูกฆ่าหั่นแยกอวัยวะทิ้งกระจายในพื้นที่รกร้างพื้นที่กว้างประมาณ10 ไร่ ในซอยพัฒนาการ 4 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละค่ะตัวอวัยวะเนี่ยถูกกระจายทิ้งแยกเป็นจุดๆ5 จุดส่วนอีกจุดหนึ่งเนี่ยถูกเอาเสื้อผ้าเนี่ยกับกระเป๋าของใช้ส่วนตัวไปกองทิ้งเอาไว้คุณผู้ชมคะขนาดตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เดินตรวจสอบเก็บหลักฐานอวัยวะเอากลับมาพิสูจน์เนี่ยยังบอกเลยว่ากลิ่นเหม็นฉุนรุนแรงมาก
มันมีกลิ่นเหม็นแถวแถวนี้ว่ะเฮีย มันมีกลิ่นเหม็นแถวแถวเนี้ย ใช่ เนี่ยผมได้กลิ่นเหม็นแถวแถวเนี้ยไม่รู้ว่าลมโชยมาจากทางนู้นหรือเปล่าไง อือหือว่าแล้ว ว่าได้กินอยู่ เจ๊ ครับ เจอจุดสองแล้ว
6 จุดนะคะที่ถูกกระจายทิ้งอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ มี 5 จุดอะเป็นอวัยวะถูกแยกกันอีกจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่เสื้อผ้ากับกระเป๋าถูกทิ้งเอาไว้ แล้วอวัยวะแต่ละส่วนนะคะถูกหั่นแยกหมดเลยมีส่วนหนึ่งที่ยังหาไม่เจอนะคะก็คือตั้งแต่ส่วนหน้าอกเนี่ยยาวลงมาจนถึงหน้าท้องด้วยแชทข้อมูลที่แม่เขาให้กับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะคะว่าปมการสังหารเนี่ยน่าจะมาจากการฆ่าล้างหนี้เพราะว่าส่งแชทมาข่มขู่เรื่องเงินและส่งมาเนี่ยเป็นภาษารัสเซียนะคะแต่ว่าถอดแปลความได้ว่าลูกชายของคุณอยู่กับพวกเราเราป้อนเฮโรอีนให้เขาตอนนี้เขาหลับสบายดีเพราะว่าเขาเอาโคเคนของพวกเราไปมูลค่า 120,000 ดอลลาร์และยังไม่คืนคุณมีเวลา 24 ชั่วโมงในการเอาเงินมาคืนให้กับพวกเราถ้าคุณปฏิเสธเราจะขายอวัยวะ ของเขาเป็นข้อความข่มขู่ที่น่ากลัวมากคือพอแจ้งกับแม่เขานะคะว่าลูกชายของคุณแม่เสียชีวิตแล้วอวัยวะคือถูกหั่นแยกกระจายแม่เขานั่งร้องไห้อยู่ในห้องสอบสวนของสภ.หนองปรือค่ะ เหมือนรับไม่ได้ตกใจทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออุตส่าห์บินจากรัสเซียมาตามลูกชายแต่มาไม่ทันลูกชายถูกฆาตกรรมตามคำข่มขู่เอาไว้แล้ว
อืม
แล้วก็ล่าสุดตำรวจก็เร่งแกะรอยเรื่องนี้ต่อนะคะเพราะมันเป็นคดีอุกฉกรรจ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราจนกระทั่งได้ข้อมูลล่าสุดเป็นหลักฐานสำคัญค่ะกล้องวงจรปิดภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จับภาพเพื่อนชาวรัสเซีย2คนของตัวผู้ตายคนหนึ่งชื่อดิมิทรีอีกคนหนึ่งชื่อว่ายารอสลาฟ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งหมู่บ้านนี้มันห่างจากจุดที่ฝังศพประมาณสัก1 กิโลเมตรแต่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าตัวอวัยวะที่ถูกหั่นนะคะอาจจะอยู่ใต้เบาะหรือเปล่า
อ๋อ
มันจะมีภาพหนึ่งที่ออกมาจากหน้าบ้านเพราะว่านี่เนี่ยเบาะมอเตอร์ไซค์ที่วงกลมเอาไว้คือมันปิดล็อกไม่สนิท
อืม
ตรงท้ายมันเผยอ
อืมๆๆ อ๋อเหมือนกับมีเอาของชิ้นใหญ่ใส่เข้าไว้ใต้เบาะจนกระทั่งเบาะเนี่ยปิดไม่ลง
และผู้ชายฝรั่ง2คนที่ออกมาจากบ้านนะคะออกมาจากบ้านหลังเดียวกันคนนึงขี่ออกมาก่อนและอีกคนนึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามออกมาแล้วก็ออกจากหน้าหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านที่เขาออกมาเนี่ยมันห่างจากจุดที่เจอร่างผู้ตายประมาณสัก1
อืม
กิโลแค่นั้นเอง
อ๋อแล้วก็ขี่วนเข้าวนออกอยู่แบบนี้หลายรอบอืม
คุณผู้ชมครับเขามีการหลบหนีนะครับทั้งคู่ทั้งยารอสลาฟแล้วก็ดามิทรีจนล่าสุดตำรวจทราบเบาะแสว่าทั้งสองคนไปหลบอยู่ที่โรงแรมในกรุงเทพครับสุขุมวิท 71 พระโขนงเหนือแล้วก็เข้าไปเคาะห้องเพื่อที่จะจับกุมตัวทั้งคู่
Hello, sir. Hello, excuse me. Go! Stop, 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 stop. Sit down, sit down, sit down, calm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  down, police,
Police. What's your name? What's your name?
police.
Dimitri. Okay.
It's a police.
I am police.
Police, police, detective,
Police, police.
No problem. No problem, okay. Slowly,
No problem.
slowly,
No problem.
Okay.
โอเคโอเค
จับได้ทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมทั้งยารอสลาฟแล้วก็ดามิทรีก็คุมตัวต่อนะครับทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธอยู่ก็ต้องมีการคุมตัวกลับมาที่สภ.หนองปรือในท้องที่ที่เกิดเหตุนะครับ
อืม
ทั้งคู่ให้การปฏิเสธทั้งหมดเช้าวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเราคุณอ้อภัยจิตไปที่สภ.หนองปรือก็คือทั้งสองคนอยู่ระหว่างการแยกขังอยู่และนี่คือบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับที่คุมตัวมาที่
อ๋อคุมตัวจากกรุงเทพมา
จากกรุงเทพมาที่ชลบุรีท้องที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยสักคำ
อ๋อ
คุณผู้ชมครับและ ตอนเช้าที่สภ.หนองปรือเนี่ยมีการสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับแต่อย่างที่บอกให้การปฏิเสธตั้งแต่ตอนเช้าจนวันนี้มีการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากพถ.นะครับมาเก็บร่องรอยหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันที่ทั้งคู่เนี่ยขี่ออกไปที่บอกว่าน่าจะมีการใช้เอาชิ้นส่วนต่างๆยัดใส่ใต้เบาะรถ เจ้าหน้าที่ก็มีการเข้าไปตรวจสอบนะครับมีการเปิดใต้เบาะเพื่อที่จะตรวจดูแล้วช่องข้างในเนี่ยมันใหญ่มากมันใหญ่พอที่จะใส่ถุงดำถุงใหญ่ๆลงไปอะครับ ก็มีการวัดระยะแล้วก็เก็บถ่ายภาพเป็นหลักฐานไว้แล้วก็ตรวจลายนิ้วมือตรวจหลักฐานทุกอย่างจากข้อมูลเขาบอกว่าคนร้ายน่าจะหั่นแยกมากกว่า10ชิ้นตอนนี้เจอ10ชิ้นส่วนตั้งแต่หน้าท้องถึงสะโพกยังไม่เจอ
อืม
อืม
แต่เบื้องต้นจากการตรวจรถเนี่ยมีการเก็บคราบเลือดนะครับคือทั้งสองคันก็พบว่ามันมีคราบเลือดของมนุษย์อยู่ใต้เบาะรถจริง
อ๋อ
นี่ทั้งสีดำทั้งสีเทาเจอคราบเลือดครับทั้งสองคันเลย
ครับ อืม
จริงๆตัวพื้นที่ช่องเก็บของใต้เบาะมอไซค์มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
โอ้แต่ว่าไอ้ NMAX เนี่ยรุ่นเนี้ย
ใหญ่เหรอ
ใหญ่เป็นเบ้าลงไปเลย
ใหญ่อ๋อ
แต่ถ้าเทียบกับอวัยวะคนน่ะ
มันหั่นไง
แต่ว่าอันนี้ใช้ 2คันด้วย
อืม
โอ้แล้วก็วิ่งเข้าวิ่งออกประจำก็แต่ก็เจอคราบเลือดใช่ไหม
เจอคราบเลือดเป็นหลักฐานสำคัญเลยครับว่า
อืม
อืม
ถ้าเป็นของคนตายนี่ก็คือชัดเจนว่านี่แหละรถที่ใช้ใน
สยอง
เป็นคดี
การเอา
มากเลยโอ้
ที่โหดมากนะคะ
ชิ้นส่วนใส่
คือ แล้วถ้าเป็นพวกอิตาเลียนเนี่ยเขาจะเรียกว่ามาเฟียถ้าเป็น พวกรัสเซียเขาจะเรียกแก๊งพวกนี้เขาเรียกมาเฟียก็คือพวกมาเฟียแต่เป็นมาเฟียรัสเซียเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือน่ากลัวมากโอ้โหโหดจริงๆแล้วมาก่อเหตุที่ไหนในบ้านเรา
อืม ใช่ค่ะ
โอ้แล้วพัทยาชลบุรีนี่ก็รัสเซียทั้งนั้นเลย
ใช่มีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวรัสเซียอยู่ในพื้นที่เยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวตำรวจต้องขยายผลต่อแน่เพราะว่าในแชทที่ข่มขู่แม่ผู้ตายมีการพูดถึงเรื่องยาเสพติด
อืม อืม
จำนวนมากเอาไว้ด้วย